พี่ต้อม พี่ต้อมครับ พี่ต้อมเอ้ย ต้อมหล่อมากๆเลยลูก พี่ต้อมหล่อมากๆเลยครับ โอ้โห สุดหล่อของเรา นี่ ให้พ่อพ่อแม่หายคิดถึงนะคะ หล่อมากๆเลย นี่นี่ทุกคน นี่นี่นี่มือแบนะคะ มือข้างนั้นแบแล้วนะ นี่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 แบแล้วนะคะ แบแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม นี่ มือแบแล้ว เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยลูก เก่งจริงๆ มือค่อยๆแบแล้วนะคะ มือหน้าเนี่ย ค่อยๆแบออกแล้วนะ ดูหันหัวไปมาไม่ล้มนะคะ ตอนแรกเขามีการโยงตัวขึ้นนะ เขาโยงตัวขึ้นนะคะ อืม มือแบแล้วลูก เก่งมาก เก่งมากๆเลย เก่งที่สุดเลย อะไรลูก หืม อะไร ว่าไงลูก หืม ใบเงิน ใบเงินสุดหล่อ ดวงเดือน ดวงเดือนไม่มีอะไรนะคะ ตรวจเลือดตรวจอะไรแล้วไม่มีอะไรนะคะ เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ คุณหมอก็เลยให้ยามานะคะ ก็ป้อนยาไปแล้วนะคะ ป้อนยายากนิดนึง ต้องเอาน้องแป้งช่วยจับนะคะ ป้อนยากจริงๆ ก็สบายใจหน่อยนะคะ ตอนแรกก็กลัวว่าน้องจะเป็นไตเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ไม่มีนะคะ ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ เอดส์แมวลิวคีเมียก็ไม่มีนะคะ อ่ะวิเศษลุกหน่อยเร็วนะโยงตัวหน่อย โยงตัวลุกขึ้นมาหน่อยเร็ว โยงตัวโชว์หน่อยเร็ว เอ้ยดูมือนี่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 ดูมือหน้าเนี่ยแบ แบไม่ไม่งอง้ำเข้าไปเหมือนตอนนั้นแล้วนะคะ งุ้มเข้าไปง้ำเข้าไปไม่รู้ภาษาอีสานภาษากลางก็รวมๆกันก็ฟังเอาแล้วกันนะคะเอาลองมองดูมือตัวเองหน่อยลูก เนี่ยไม่งุ้มเข้าไปแล้วนะคะ ข้างนี้อาจจะมีงุ้มเข้าบ้างนะ แต่ว่าข้างนี้แบแล้วนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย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  ดีใจมากๆเลย ค่อยๆนะลูกเนาะ มันทำให้หัวใจแม่ฟูเลยนะลูก รู้ไหม สิ่งที่หนูทำอ่ะ สิ่งที่หนูเกิดขึ้นกับหนู สิ่งที่หนูเป็นอยู่เนี่ย เนี่ย มือหน้าเนี่ยแม่หมดหวังจริงเลยนะ ก่อนหน้านี้แม่แม่เกียงหมดหวังเลยนะคะ ที่มือหน้าเขาจะแบออกมาได้อะหมดหวังเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งมากๆนะคะ แข็งที่ว่าดึงดึงออกนี่จนมือสั่น บางครั้งจนมือสั่นเลยนะคะ มือก็สั่นด้วยนะคะ คือมันแข็งสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้มือเริ่มอ่อนลงบ้างแล้วนะคะ แล้วตอนนี้แบแบได้อย่างนี้แล้วนะคะ ปกติได้นั่งแบบนี้เขาจะไม่แบแบบนี้นะ เนี่ย พอเขาเป็นแบบนี้ทำให้หัวใจฟูเหมือนเราเริ่มมีความหวังแล้วนะคะ ความหวังเราเริ่มมีแล้วนะ เดินได้ไม่ได้ก็ก็ยังไม่รู้นะคะแต่ว่าก็ก็ยังพอมีความหวังนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีความหวังน่ะใช่ไหม ถึงถึงจะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่อย่างน้อยก็ให้เรามีความหวังนะคะ หวังว่าน้องแค่แค่ประคองตัวหรือโยงตัวขึ้นแค่เนี้ยก็ก็พอแล้วนะคะก็ดีใจแล้วนะคะประคองตัวโยงตัวขึ้นก็ดีใจแล้วไม่ต้องถึงขั้นต้องเดินเก่งๆเลยก็ได้นะคะเดินเอาเหมือนข้าวสวยข้าวใหม่เดินล้มเดินล้มมันก็ยังดีนะคะแต่ว่า กรณีวิเศษเนี่ย มันก็ค่อนจะยากอยู่รู้รู้ว่ายากอยู่แต่ว่า สิ่งที่เขาเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันทำให้เราหัวใจฟูขึ้นเลยนะคะ มันมีความรู้สึกฟูขึ้นรู้สึกว่า มีหวังอะ รู้สึกมีหวังอะ รู้สึกว่าพวกเราเริ่มจะมีหวังเกิดขึ้นแล้วนะคะ ให้เขาค่อยๆโยงตัวขึ้นถ้าเขามือหน้าเขามีแรง มือหน้ามีแรงมือหน้าแบเพื่อยันตัวขึ้นน่ะ มีโอกาสนะคะที่จะยันตัวขึ้นได้นะ ใช่ไหมพี่ต้ม พี่ต้มใช่ไหมเข้ากล้องเข้ากล้องด้วยนะลูกพี่ต้ม พี่ต้มครับ ต้มนอนหน้ารอเลย เข้ากล้องเข้ากล้องนอนยึดยึดวงกลมเลย รอรอรอนะคะรอให้ความฝันของพวกเราเป็นจริงความหวังว่าเราเป็นจริงนะคะรอกัน แล้วนี่อะไรมามาผิดคู่กันหรือเปล่าเนี่ยฮะ แสงจันทร์แสงเทียน ดวงดีดวงเด่น มารวมตัวกัน ดวงเดือนดวงเดือนมานี่มาลูกมาดวงเดือนมาหาแม่ดวงเดือนก็กินยาแล้วนะคะเป็นหวัดนะคะคุณหมอตรวจแล้วเป็นหวัดนะคะตรวจเลือดตรวจทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะไม่มีอะไรนะเป็นห่วงนะคะก็เป็นหวัดนะคะ ต่อแล้ว เอาแล้วข้าวตังข้าวตังกับ ใครนะสมชาย เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ กีวีน้อย ไม่คิดจะมาอยู่ข้างในบ้านบ้างเลยเหรอลูกฮะ ติดห้องโน้นมากเลยติดห้องชายทะเลมากเลยนะคะ เอามาเดี๋ยวก็กลับไปอีกนะคะเนี่ย โตเป็นหนุ่มมากแล้วนะคะกีวีน้อย ติดห้องชายทะเลมาก เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็หนีไปอีกนะคะ เขาชอบไปอยู่ห้องโน้นมันกว้าง จำพ่อวิเศษได้ไหมลูก หืม จำได้ไหมอ๋อ เลี้ยงหน่อยพี่พ่อวิเศษก็พาหนูวิ่งแล้วนะลูกนะ หนูที่จะพาพ่อวิเศษวิ่งหืม กีวี กีวีน้อย คิดอะไรอยู่สองพี่น้องเนี่ย สองพี่น้องคิดอะไรอยู่ เอ้า ตาใสเลยนะลูก กีวีน้อย อยู่นี่แหละไม่ต้องไปหรอกลูก อยู่นี่แหละ อยู่นี่นะครับลูก อยู่นี่นะ อยู่นี่นะลูกนะ ไม่ต้องไปหรอก อืม อ้วนมาแล้ว อยู่นี่แหละลูก อยู่กับแม่นี่แหละ ไม่ต้องไปนะ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน อ๋อ ไป ไปซุก ไปซุกแม่แตงกวา ไปซุกแตงกวานะคะ อืม เขาไม่ค่อยติดบ้านในบ้าน เขาไปติดข้างนอกนะคะ ติดห้องข้างนอก พวกหนูคิดอะไรอยู่ลูก หืม คิดอะไรกันอยู่ ใจพวกหนูเป็นยังไงบ้าง วันที่แม่เกียงอ้วกอะอาหารเป็นพิษอะแม่เกียงลืมตามองหน้าข้างหน้าประตูอะลืมตาได้แป๊บหนึ่งก็มองมองเห็นน่ะ เนี่ยพากันส่องมองอยู่เลยนะคะ ว่าแม่กำลังเป็นอะไรแม่อ้วกนะคะ นี่ ส่องมองแม่กันใหญ่เลยนะคะ ดวงดีดวงเด่นน่ะแม่เกียงจำได้เลย แต่ก็ช่วยอะไรแม่ไม่ได้ แม่ก็จะพยายามเลือกอาหารกินให้มันดีๆหน่อยนะคะ ไม่ไม่ไม่ไปซื้อในตลาดแล้ว เพราะว่าซื้อแล้วกลัวว่า กินลงไปแล้วมันจะผิดพลาดขึ้นมา แย่นะคะ เดี๋ยวลูกๆก็ สงสารลูกๆอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเขาก็เราก็ต้องแบบว่าเหมือนกับว่าเราอ้วกอ่ะ เราอ้วกเราเวียนหัวอย่างเงี้ย แล้วลูกๆก็ ดีนะโชคดีนะที่เอาเข้าเอ่อเอ่อวิเศษแล้วก็กีวีฉี่แล้วนะคะ ฉี่ปุ๊บแล้วสักพักก็เป็นเลยนะคะ เป็นห่วงลูกๆเนาะ เป็นอะไรขึ้นมาก็แย่นะคะ มีหาวด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> อ่านอนท่านี้นะใช่ไหมนอนท่านี้นะ อยู่ท่านี้ไปก่อนนะลูกเนาะ เพราะว่านอนหงายนอนตะแคงทั้งวัน เนาะ นอนท่านี้มั่งนานๆนะลูกนะเดี๋ยวค่อยลุกนะ แค่นี้นะ